สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ซึ่งเป็นเนื้อหาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของวิชาพื้นฐานนะครับ ก็คือสายอะไรก็ช่างก็เรียนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาที่เรียนก็จะนำไปออกข้อสอบ O-NET นะครับ ในเมื่อเป็นข้อสอบ O-NET ก็ต้องตั้งใจกันหน่อยนะ โอเคเข้าหัวข้อกันเลยเนาะสำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือที่เราจะเรียนกันก็คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับ การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงคืออะไรนะครับ ก็คือถ้าพูดแบบง่ายๆนะก็คือการเคลื่อนที่แบบตรงๆครับ แบบตรงๆซึ่งการเคลื่อนที่แบบตรงๆเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบก็คือ1ก็คือเป็นแนวราบใช่ไหมครับแนวราบราบกับพื้นดินใช่ไหมครับ พื้นดินกับอีกแนวหนึ่งก็คือแนวดิ่งนะครับนี่แนวดิ่งก็คือดิ่งพสุธาไงดิ่งก็คือจะแบบจะมักจะตั้งฉากกันมักจะตรงข้ามกับพื้นดินใช่ไหมครับโอเคแต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเราจะมาเรียนเกี่ยวกับแนวราบก่อน แนวราบนะแนวราบทีนี้เมื่อเป็นการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ต้องมีระยะทางใช่ไหมครับระยะทางนี่ระยะทางก็คือระยะทางนะครับคือทางที่ใช้ทั้งหมดครับทางที่ใช้ทั้งหมดนะครับทุกรูปแบบครับนะระยะทางก็คือทางที่ใช้ทั้งหมดทุกรูปแบบนะครับโอเคอันต่อมาก็คือกระจัดครับกระจัดเนี่ยกระจัดถ้าเรามองเนี่ยก็คือแบบง่ายๆนะก็คือเป็นระยะนะครับจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนะครับเป็นเส้นตรงโอเคนะกระจัดก็คือระยะจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายเป็นเส้นตรงนะครับอีกรอบหนึ่งนะจากจุดเริ่มต้นนะครับไปจุดสุดท้ายและเป็นเส้นตรงนะครับโอเคนะโอเคนะครับตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นอันนี้เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านครูนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนนะครับเวลาครูขับรถมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยสามแยกไฟแดงตึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าระยะทางครับ นะ อันนี้เรียกว่าระยะทางนะครับ แต่การกระจัดคืออะไร การกระจัดก็คือระยะจากจุดเริ่มต้น อันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ ไปจุดสุดท้ายนี่คือจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ เป็นเส้นตรง ปึ้ง อันนี้เรียกว่ากระจัดครับ นักเรียนต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ตัวอย่างถัดมา เดินทางไปทิศเหนือนะครับ อันนี้จุดเริ่มต้นครับ จุด start S T A R T start จุดเริ่มต้นนะ